ตอนนี้ก็สั่ง ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งกุดคู คุดคูบอก ต้องเติมพลังก่อนค่ะ ก่อนจะทำอะไรต้องเติมพลังก่อนนะคะ
ก่อนจะไปหาพี่แดนฮะ
ตำหุง
เอาจานใหญ่เลยฮะจานใหญ่ฮะ
แบ่งกันค่ะลูก
ไว้อ่ะ
บริการลูกแม่แม่ที่ท้ายคลิป นี่พานะอาจารย์ขยับมาไกลๆก่อนลูก
เอาให้เบิด
กินก่อนก็ได้แล้วกินข้าวเหนียวอีกก็ได้
ก็ได้สร้างต้มมาสอง เบาหน่อยสิเขาถ่ายคลิปอยู่ พาบักเคบักแดนมาเที่ยวค่ะ
น้ำ
มันสองคน
กับเขากำลังมาเรื่อยๆ
แม่หน่อยปะเว้ย
เออได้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 ครับได้
ต้มยำ ต้มยำจานนึง
ได้ได้ได้ครับแล้วจัดให้เลยลูกพี่
เอาปลาเอาหมูมาค่ะ หมูย่างค่ะ ปลาทอดค่ะ
อืม
ฮะ
ไก่ย่าง
ค่ะ
เปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนปลาเผา
ไม่เอาลิ้นย่างก็ได้
เอาไก่ย่างออกไหมคะ
เอาไก่ย่างออกค่ะ
เอาปลาบะเนี่ยตัวนึง
อืมมันไหนไม่คนกินครับ
แต่มื้อนั้นมันบ่แซ่บเนาะ ผมบ่เอาดอก เอาปลาน้ำตัวหนึ่ง ปลาเผาหนึ่งตัว เอาปลาเพิ่มหนึ่งตัวค่ะ เอาเพิ่มเอาลิ้นย่างหนึ่งปลาเพิ่มหนึ่งค่ะ พวง
ก่อนมันมาอันนี้แม่ แม่อันนี้ตำซั่วเนาะ
ตำซั่วค่ะ ทำไมมันแฉะแบบนั้นล่ะลูกตรงนั้นน่ะ มีกระดาษทิชชู่ไหมคะขอหน่อยค่ะ เอาตั้งไว้ตรงมุมแดนเลยค่ะ แซ่บบ่กะเพราหมด ชิมให้ดูหน่อยค่ะ แซ่บไหมคะ เดี๋ยวพาบักเขตไปเที่ยวค่ะ อุ้ยเขาเฮ็ดบักพร้าวแก้ว2 กิโล 100 บาท น้ำอ้อยกะทิ ปะอุ้ยไปทางไหน มาพี่เสร็จ เจ็บยางไปซุ่นของเขาตก เขตกระทะไม่เห็นบ่นี่
นั่นน่ะ
ในปะอุ้ย
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไปถ่ายรูปบ่นั่น อีตะโขนน่ะ เออ
ตัวผีดอก
โลละ50มะขามหวานโลละ50ของฝากเยอะแยะเลยค่ะ เชียงคานเขตอยากได้เสื้อตัวไหน เขตอยากได้อะไร เขตอยากได้อีหยัง
สองอย่าง
เขตมีหมวกนำนี่ เขตเอาหมวกบ่ ฮะ ไปเจ้าบัตรวะ น้องน่ารักอ่ะ
ใส่แล้วต้องซื้อนะ
น่ารักไหม
มาส่งกาแฟนี่ที่ไหน
นี่ ไอ้เฮ็ดไม่เบิ้ง
ของเพิ่นมีเงินซื้อบ่
เฮ้ย
ซื้อได้บาทนี่ซื้อบีบ
เออซื้อเด้บัดนี้
ไอ้เสือจะบอก
เอาเงินมาเลย
อันนี้แหละ
ฮะ อยากได้ใบใดล่ะ สีแดงหรือสีหยัง
อันแดง
สีนั่นของมันยิ่งตัวนี้ของผู้ชาย นี่เด้ตัวนี้เด้นี่
สีแดง
199
ลอง
อ๋ออ่ะบีบบีบบีบ บีบ แดนเอาสีหยังแดนเอาสีนี่บ่มันงามนี่
แม่เอานี่แหละ
สีเทามันเปื้อนเด้ลูกเอาสีเลือดหมูไป
ถ้าบักหลามันหลุดนี่ต้องเอาญาติเอาเด้นี่
นี่เอาสีนี่ไหม
แหกเลยเนี่ย
มันเหมือนกันล่ะดิ อันเนี้ยสวยอ่ะ
ฮะงูจะตั้งเลย
เอาใส่ เอาใส่
ไหนมันเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกระเทย
มาคือดอกกระเทยน่ะ
อุ้ย สีนี้แหละน่ารัก
ยังไง
อะไรเนี่ย
เออเอาสีแดงเอา
สีแดงคือกันนี่แหละ
อืม
ตัวนี้แดง
อืม
ถ้านี่มันหลุดแล้วก็เสียบเอานะมันจะมีสายเสียบอยู่ข้างใน
อ๋อสายเสียบ
บีบหูบ่ขึ้นหรอก
ใส่แม่
อันนี้
เอาเงินมาจ่ายเขาแม่
นี่รู้อีกแล้วนี่
เดี๋ยวแม่แป๊บนึง
เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นเล่นแล้วเพิ่นดึง
เป็นบนเนี่ย
มันหลุด
หืม
เพิ่นก็เสียบเอา
ไอ้เนี่ยมันบีบอะไร บีบมันขึ้น
แม่สายมันหลุดบอ
เนี่ยสายมันลงมาตรงเนี้ย
สายมันหลุดออกจากกัน เด็กน้อยเพิ่นย่างผ่านเพิ่นดึงเพิ่นบีบดึงอะนะ
ให้เพิ่นเฮ็ดให้ เดี๋ยวปล่อย
สายมันออกมา
ถือ
สายออกมาเลย
ชิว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 ไล่เป็ดกันเจ็ดเป็ดออกคอกพี่น้องเป็ดออกคอก ชิวชิวชิว
เอามือเอาไปถึงไปหัน
เอาไปหล่อพี่เอาไปหล่อหลาน ไปต่อพี่น้องไปต่อไปถ้าจะไปใส่ต่อ
เออไปใส่พอ
เสื้อนี่ยังวอกวอกอ่ะ
สกายวอล์ก
เออไปน้ำยานวะ
เฮ้ยตาขาว
ตาขาว
พี่ช็อกเกอร์ตาขาวแห้งโอเคเนาะ
ตาขาวอ่ะ
บ่ทันได้ไปรอมึงอย่าเฝ้าบักเขตเดี๋ยวก็โอ้เขตบ่กลับไปดอกเดี๋ยวบ่กลับไปดอก
เอ้าเบี้ยวเกลือกาเงินเมื่อเสียว
เออ
กลางเลย
แดงเสียวเลย
เสียวเอียง
อืม
เมื่อย
โอ้ยยังซื่อๆ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งถ้าเบิ่งกูอยากหัวคนย่านว่าตาขาว
อืมตาขาวนักเขียนมาพี่ช็อกเกอร์ตาขาว
เนาะตาขาว
ย่านโต๊ะกือย่านความสูง
สูงวันไหนแม่
ตอนนี้กะกินข้าวอิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะกับข้าวกะแซ่บอยู่ค่ะ กินปลาคั่งแล้วค่ะน้องวันนี้ตำมะฮุงค่ะ
เป็ดลูกคอก
27 กิโล คือว่าอยู่รอนี่
ฮะ
คือว่าเรานี่ตั้ง27 กิโล
โอ้
จาก
ตอนนี้แหละ
แก่งอะไรนะ
แกงเป็ด
ขุดคู แก่งขุดคูเชียงคานค่ะ
แม่สั่งอยู่บ่แกงคุกคู
หืม
แม่สั่งบ่
แกง
สั่งยัง
แกงคุกคู
เขาว่าแกงมึงมันเป็นแกงแบบหมู
แก่งแม่น้ำแก่งว่ามันแก่ง
เก่ง
ที่สั่งอีหยังว่ามันแกงแก่งแม่น้ำเขาเรียกแม่น้ำเป็น
เก่งสะพือ
แกงคุกคูแกงคุกคู
แก่งเป็นแก่งเนี่ย แก่งขุดคู
เก่งสะพือกระเตี้ยวของเจียน
ตอนเดินเรือมันก็มันบินอยู่ มันไม่แม่
อ่ะเดี๋ยวไปพบพอกัน เป้าไม้ข้างหน้าอีกเป้าไม้หนึ่งค่ะซ้ำคำเนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้เรามาดูงานการกรีดยางแบบทำหน้าผา
นี่เขาต้องเอารถอันนี้มาลุยมันมาละ
ตอนนี้เขากำลังขึ้นเขาค่ะ เขาเราจะไปชมวิวอย่างสกายวอล์ก แต่ทีมงานเขาก็เต็มรถพอดี
คนอื่นไม่ได้ขึ้นเลย
น้องเคนน้องแดนไม่ได้เสียเงินค่ะ
เหนียวว่ะ
ต่ำกว่า140
ส่วนสูงไม่ถึง
ส่วนสูงไม่ถึงขี่ฟรี
พอดีเลยพอดี 140 เป๊ะเลย
เขาจะคล้ายๆเขาที่จะขูดแล้วเนาะ
แต่ว่าได้จ่ายค่ารองเท้าคู่ละ30 บาทของเด็ก
อ้าวก็ไม่ได้ประกันนะสิ
ประกันแต่ว่ารองเท้าต้องซื้อไงค่ากันกระจก
นี่นะครับงาน
เขาจะซื้อบ่นี่
ไหล ซื้อแล้วเนาะ
ของเราไม่ได้ซื้อของเรามัน
ตอนนี้เขาซื้อพร้อมประกันแล้วแต่เด็กหน่อย
ของเรามัน
บ่เกินไหม
เพิ่ม
รวมกับค่าขึ้นคืนดิ
ขึ้นไหม แม่นบ่
เอาก็คืนให้เอากลับบ้านเลย
เขาที่เอาไปอย่างเอาไปสักก็
เอาก็เฮ็ดจังสิเอาเขาพมายูเทิร์นเห็นยัง
คือ นี่ดิ
กันย่างไปติบันนี้เฮา
อ๋อ
ซ้ำนี่นะ
ส่งซ้ำ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เออ
บักเขต
เบาได้เบา
มีแต่นิสสันเลยวะ
โอ้ยกูยังกระเด็น
โอ้ไฟอีหลอก
ประกันชีวิตดินี่
นี่บอกมึงยางมากเลย
จุดชมวิวสกายวอล์คค่ะ แหล่งชมวิวแห่งใหม่ของเมืองเลย
มีอาหารและน้ำดื่มแล้วนะคะ ให้หาที่ฝากที่วางไว้ข้างนอกนะคะ
เธอ
เขาบอกว่ามันไม่น้ำกินเนาะ
เอาถุงรองเท้ารอยต่อกันนะคะ มีอยู่ด้านเดียวนะคะ ให้หันไปทางด้านหน้าค่ะสวมทับรองเท้าเข้าไปได้เลยค่ะ
มาติดข้าง
คนเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวบ้าน
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนรองเท้านะคะ สุกเกิบค่ะ
เกิดว่าใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยตัวหิวอยู่คนเด้อตัวหิวอยู่ด้าน
เบอร์ดี้ หอมชื่นใจ ซ่อมไว้ซ่อมไว้ ให้เขาจ้าง
เบอร์ดี้หนึ่งในใจ หนึ่งในใจคุณ
โอ้ระวังนะครับเด้อมันยังว่าทันได้แน่นครับ
ค่ะนักท่องเที่ยวนะคะท่านที่ออกมาจากสกายวอล์กแล้วนะคะ เดินออกมาทางซ้ายมือนะคะ ค่ะ
ย่างกับรับตายางวนหรอว่า
ตอนนี้สัปเหร่อ ตาขาวพี่น้อง ประกาศไปน้ำมูค่ะ เมียคมเหงกันไปเลยดิ ได้พี่ช็อกเกอร์มีตาขาวจะหลายบอลนั่น
เดี๋ยว
แดดมันฮ้อนอยู่ลูก
ผู้ใดมาเราก็ได้ถ่ายรูปซ้ำบ่ได้มา
แมน
ไป
แกยันนะ
เพิ่นอยากก็สวอเพิ่นนะ
ตรวจโควิดนะ
มึงไปอยู่ทำไมเนี่ย
จุดชมวิว เดี๋ยวเราต่อคิวถ่ายรูปตรงนี้เนาะ ใครมาไม่ถ่ายรูปก็ถือว่ามาไม่ถึงนะจ๊ะ
กูนึกว่ามันสิไปจัก400 500เมตร ไปซื้อสะพานซื้อหยังไป
คนตอนนี้ภาพย้อนแสง ก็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  ก็ก็ขาสั้นก็
เออ กูแห้งย่านมึงคือมาหยอกเด้อ กูกลับขึ้นนะมึง
เกิดมันมือนี่ดีวะปฏิญาณมันหว่ามันมือเลย
ไปถ่ายดิ ถ่ายว่ะมายืนข้างหลังทำไม
เอาโทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่ใส่
ให้คลิปเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายเอา
เดี๋ยวถ่ายคลิปไปให้แม่ดูนะ
ยาวกลัวมาก
ต้องเดิน
มองอ่ะ แล้วมัน มองผ่านก็ยังไม่เสียวเท่าไหร่นะเอาจริงๆอ่ะอย่ามองลงไปข้างล่างเลยพยายาม
เอาของเฮ้าอ่ะ
มันคือบ่งามว่ะ
นี่อันนี้
ไปอวดป้า
มาแล้วนะช้าเชียงคานจ้าสกายวอล์กจ้า มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ
เอาแล้วยัง